คุณผู้ชมคะตอนนี้แหม่มก็ได้รับเกียรติจากกรรมการผู้บริหารที่วัดพระธาตุพนมนะคะ ท่านก็มอบเค้กวันเกิดนะคะ M ตัวเดียวเท่านั้นค่ะ แล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นวันพระเดี๋ยวขออนุญาตมาถวาย หลวงพ่อพระมหาสมเด็จนะคะ ท่านเป็นเจ้าวาดที่วัดพระธาตุพนมนะคะ มาขอพรวันนี้วันดี
เดี๋ยวท่านจะสวดชยันโตให้
ค่ะท่านผู้ชม
ให้ท่านฉันก่อนเถอะ
นั่งตรงนี้
ให้ท่านฉันก่อนไหม
ก็รับบุญด้วยกันนะคะขอบคุณญาติๆทุกคนค่ะ
ชยันโต โพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหยจยะสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปเนติเตปทาขินังปทาขินานิกตวานลพันตเต ปทาขิเน
สาธุ
เป่าไป
บุญรักษา
เป่า
เอาไปเป่าไปเป่า
เด้อ
ไม่เอามือปัด
ไปเป่าเค้ก
เอามือปัดเอา
เป่าเค้ก
เอามือเป่าก็ได้
เอามือปัดเค้ก
สาธุเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรง
มือสิมือสิเอาเอออย่า
อืม
ไล่เอา
ลมไงมาทางนี้ไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวโควิดลงไปไม่เอาด้วยเด้อ
โควิดเอาลงไปไม่ได้นะ
อ่ะคุณผู้ชมคะก็ขอบคุณพี่ลีนะคะ ขอบคุณแม่น้อยแม่เล็กนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกคน
จ้า
นี่แม่นีออน ขอบคุณแม่ลำไยขอบคุณแม่ประนอมนะ โอ้
ไปเอาถ้วย
บ่ธรรมดา ขอบคุณเจ๊ใหญ่นะคะเดี๋ยวพี่ทัศนีจะตามมาแล้วก็คุณพัชรา
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเลขที่ออกนะตอนไปซื้อเค้กนี้8:28
ด้วย ฮะ
เออฮะ
นะ
จริง8:28ถึงหน้าร้านพอดี ไปถึงเหลืออยู่อันเดียว
วัน เกิดโยมไม่มีอะไรเลี้ยงเด้อมีแต่มะฮุงถาดเด้อพระอาจารย์ <laughs> เป็นเค้ก ไปแล้วค่ะคุณผู้ชมพี่และ
ท่านก็สวด
พี่ทัศนีตามมาเด้อ
เมตตา12
ยังจำไม่เคยลืมเลือน เคยเตือนตัวเองเอาไว้
รอนานแล้วเด้อเดี๋ยวค่อยเครียดค่อยเมียบ้านก่อนเด้อ
ฉันคือลำไย โอ้ยนะ
คนพี่ทัศน์คนสวย พี่คุณพัดเชิญนะคะ พี่พัดเอ้ย
พี่พัดเดินสายอยู่
เหรอ
คุณแม่ประนอมทำอะไรคะไปส่องดูสิ
อันนี้ค่ะ มันเชื่อมค่ะ
มันเชื่อม
กับต้มไข่ค่ะอันนี้เป็นอาหารที่ทำยากที่สุดนะคะ
สาธุ
ไม่ค่อยกินตำบักหุ่ง
อ่ะเรามีดอกไม้ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับน้องกล้านะคะ ที่จะทำฉากด้านหลังนี้ถวายท่านนะคะ ก็ขอบคุณโมทนาสาธุ ขอให้น้องจงมีแต่งานเข้ามาเยอะๆ ขอบคุณพี่สำอางนะ ที่ให้ของขวัญน้องขอบคุณทุกคนขอบคุณน้องลินดาขอบคุณแม่นีออนก็ให้สร้อยมุกมา พี่ลำไยก็ให้มาแม่นอมก็ให้ใจมา
กรอบกรอบ
อันหนากับบ่เล่าวคือกินแต่หมูของเล่าวฮะ
น่าก็เป็นคนไทยอยู่เด้กินหมาหมู
พี่น้องเอ้ยเบิ่งตอนปลาแดกเนี่ยแซ่บแซ่บ
นี่เห็นบ่เก็บนี่นี่นี่มาเก็บนี่มาเก็บนี่ได้ไหม
จ้า
นี่
อ่ะน้องเมลินดากินเพื่อเด้
น้องมาริลามาเบิ่งนั่นเบิ่งตื้อสีปลาแดกนั่นล่ะ
อ ขอบคุณน้องเมลินดานะคะ เอากระเป๋าเงิน10 ล้านมาให้พี่
บอกเลยสิไอ้สร้อยอยู่ไหน
นี่ ดูอย่างนี้น่ะ ดูอย่างเนี้ย
สร้อยไข่มุกอ่ะ
อ๋อ
หลายรอยอยู่เด้
ขอบคุณทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ชายมุงชนนะคะสำหรับทุเรียนขอบคุณพี่ชายพี่รังสิตคงจันทร์นะคะ ที่ให้ของขวัญนะคะ น่ารักมากนะคะ น้ำลายไหล น้องเมลินดาบอกน้ำลายไหลตำหุ่งถาดด้วยน้องเมลินดาปลาแดกเป็นตอนๆอันนี้บนเป็นปลาแดกได้แม่
ไอ้หนู
ปลาส้ม
อืม
ปลาส้ม
นี่มาริดา
กินกินเพื่อแล้ว
อร่อยมาก
กินเพื่อแล้วล่ะอ้าปาก อย่ากินน้ำอย่าโตอิ่มแล้วทั้งหมดโลด
อื ม
เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ เสียวท่าไหน
ต้องกราบขออภัยพี่ศรีเด้อบ่ได้ไป
อ่า
เพราะว่ามีร่างเดียวจากสี่แยกร่างเพลงใดต้องกราบขอบคุณทุกคน แล้วก็พี่น้องอยู่ทางเท็กซัสฟลอริดาทางลาสเวกัสพี่ก้อย <laughs> คิดถึงอยู่นะ กับพี่หนูพินเอาไว้ร่วมยอดวันที่14นะคะ เตรียมหนูเค้กให้หนูด้วยนะ แล้วก็
มันกินเหมือนขนมเค้กนะแม่
พี่จอมศรีฮิลตันนะคะ เดี๋ยวมันกำลังจัดคิวอยู่นะจ๊ะพี่ จงไว้ล็อบสเตอร์ กุ้ง crawfish ปู อดใจรอนะคะ พี่จอมศรี
โอ้ยอยากไปน้ำเนาะ
ไปละ bye
อยากไปบ้านละแม่
แล้วเจอกันนะคะ
อยากไปไหมละแม่
สาธุกันจริง ๆ สายบุญจริงๆ
ลาสเวกัสเนี่ยโอเคพอไปได้มันใกล้
bye ใครจะไปลาสเวกัสลงทะเบียนนะคะ รถออก 13 ถ้าไม่มีรถไปหารถมา <laughs> แล้วจะพาไปเอาบุญบอก schedule นะคะ วันที่ 14แหม่มแล้วก็พี่วิกกี้จะทำบุญหาคุณแม่ที่วัด
ใช่มันก็ใส่แล้วไง ลูกพูดอะเชื่อลูกโลด
ที่วันที่ 14 ที่บ้านพี่วิกกี้ ส่วนเช้า 13 นะคะ เราก็จะไปตักบาตรกันที่วัดป่าพุทธยานันทารามนะคะ แล้วก็จะไปถวายพระพรวันแม่ด้วย เตรียมชุดสีฟ้าไปด้วย
จ้า จ้า
รายงานสดเพียงเท่านี้ขอบคุณและ
สวัสดีค่ะ
thank you everyone thank you.